แป๋วเธอสี่สิบกว่าจริงเหรอ
ค่ะแป๋วเกิดสองห้าหนึ่งสี่ สิบเอ็ดกุมภาเนี้ยแป๋วเข้าสี่สิบสามแล้ว
อ๋อบอกวันเดือนปีเกิดเสร็จเลยนะคะ
สิบเอ็ดกุมภา เผื่อมีอะไรจะส่งของขวัญ
ค่ะใครอยากส่งดอกไม้ ส่ง birthday cake ก็สิบเอ็ดกุมภานะคะ
สิบเอ็ดกุมภานะคะ
ตายตายโบราณถือมากเลยนะคะ
ถืออะไรคะ
เอาวันเดือนปีเกิดมาบอกชาวบ้านก็ทำคุณไสยเสกหนังควายเข้าท้อง
อุ้ยทำเลยค่ะชอบ ยิ่งถ้าเกิดว่าช่วยเป็นดีดดีดอะไรนะน้ำมันพรายช่วยดีดมาให้โดนหน่อยนะคะ
เรียนว่าเอาเทียนมาหล่นใต้คางน่าจะ work กว่านะคะ
ดีค่ะเฮ้ยจะดีเหรอ
<laughs> รุ่นนี้นะคะน่าจะได้ของขลังไปนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
อาจารย์ถามหน่อยสิคะหนูทำหน้าเยอะมากเลยเหรอแป๋ว
เยอะไหมหรอ
มีคนเขาเมาว่าเธอเป็นเจ้าแม่สัน
เอาจริงนะข้อแรกนะแป๋วต้องบอกไว้ก่อนทัศนคติแป๋วเนี่ยเป็นคนไม่ต่อต้านศัลยกรรมส่วนตัวแล้วไม่ต่อต้าน
อืม อ๋อไม่ต่อต้านก็คือยินดีใช่ไหมคะเดี๋ยวก่อนนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาสิบกว่าปีที่อยู่ในวงการบันเทิงเดียนเห็นความเปลี่ยนแปลงใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงมาดูไม่ดีนะคะ
ยินดี ยินดี ไหนคะ
พัฒนาการของใบหน้าค่ะ
พัฒนาการ
จำได้ว่ามีรูปใช่ไหมคะมีรูปเปรียบเทียบหน้าขอดูหน่อยสิคะ
ไหนคะรูป ไหนซิ
<coughs> วายซ้ายมือนั้นใครคะสาวยาคูขายตรงหรืออะไรคะ
ดิฉันเองค่ะ แป๋วเองนี่รูป
อะแป๋วเหรอ
รูปสมัยอายุยี่สิบเจ็ดนั่นยังสาวอ้ออ้อมากขอบอกยี่สิบเจ็ด
โอ้ยทีนี้อีฝั่งเกาหลีด้านนี้เป็นดาราสาวเกาหลีไปเลยทำไมเธอเปลี่ยนเยอะอย่างนั้นละแป๋ว
โอ้ยก็ทยอยจัดมาเรื่อยๆอาจารย์อาจารย์แป๋วเก็บหนัง
แล้วหูยังอยู่ไหม
หูยังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะยังไม่ไปไหน
อ๋อหูกลางหน่อยก็เลยเอาผมมากระเซิงปิดนะคะแต่ที่เห็นจมูกเปลี่ยนค่ะคางแหลมืแก้มเกิดว้ายตอนนี้เปลี่ยนกว่า
ในขอ เดี๋ยวขอจับดูอีกทีเผื่อหายไปแล้วฮะ อ ม
อุ้ย
หนูก็หนูหนูก็เก็บมาเรื่อยๆค่ะตานี่ก็เก็บมาสองรอบแล้ว
ในในเล่าเล่าพัฒนาการเริ่มต้นก่อนได้ไหมคะเธอเริ่มยังไงคะจากหน้าสาวไขนมเปรี้ยวแล้วกลายมาเป็นแบบนี้เธอทำยังไง
อ่าเริ่มต้น ก็คืออ่าขั้นแรกก่อนเก็บตาก่อนเพราะว่าสาวเอเชียนี่เป็นปัญหาตาบวมถูกปะอ่า
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาเดียนกราบขอประทานโทษขอขออนุญาตว่านี่เราไม่ได้กำลังจะมาโฆษณาให้คุณผู้ชมเห็นว่าการศัลยกรรมเป็นสิ่งดีแต่บังเอิญเดียนเห็นพัฒนาการของคุณแป๋วนะคะแล้วเธอก็ทำตัวเธอเองได้ดูดีแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะตามคุณแป๋วได้หมดอันนี้เดียนต้องขอก่อนนะคะเชิญเลยค่ะเดียนอยากรู้ค่ะ
ยังไงคะ อ่า เยี่ยม ประทับใจเลยที่อาจารย์เกริ่นอย่างนี้ก่อนตอนแรกแบบว่าคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยแล้วคนจะไปทำตามแล้วจะติดศัลยกรรมอะไรโอ้ชอบ
บางคนทำแล้วเกิดมันไม่ดีขึ้นมามันมีเป่อร์เซ็นต์ใช่ไหมคะแป๋วเริ่มจากเก็บลูกตาก่อนเพราะตามันตกเหรอคะ
อา จริงจริง หนังตาค่ะหนังตาบวมปูดอะค่ะพอสักตอนอายุยี่สิบเจ็ดเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเริ่มตกแล้วของแป๋วอะหนังตามันก็ปูดปูดก็เลยเก็บหนังตารอบที่หนึ่ง
ยี่สิบเจ็ดก็ห้อยหมดเลยเหรอ
แป๋วเป็นคนหน้าห้อยเร็วมากยืนยันห้อยเร็วเหี่ยวเร็วไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
เหรอคะ เฉพาะหน้าเหรอคะที่ห้อย
หน้าห้อยเห็นชัดค่ะอย่างอื่นนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่
ยังเก็บอยู่
ยังเก็บอยู่
<laughs> โอเคแล้วไปทำตายังไงคะดูดไขมันเหรอ
อ่า เขาก็ดูดไขมันแล้วก็ตัดหนังตาส่วนเกินทิ้ง
โอ้ยเจ็บน่าดูเลยตาบวมปิดไปเลยสิ
นะคะ โอ้ช่วงนั้นก็ตาปีๆไปตามเรื่องแล้วก็ใส่แว่นตาบ้าบอไปก็ไม่ค่อยเป็นที่สังเกตอะไรค่ะ
อืม ค่ะ แล้วก็ทางต่อไปทำอะไรคะจากตา
เอ่อ จากตาก็ โบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหมเนี่ยมาเป็นระยะอยู่แล้ว
โอ้โห
โบท็อกนี่ไม่ไม่เคยขาดนะคะตามนัดตลอด
กี่เดือนทีหนึ่งอะโบท็อก
สามสี่ เดือนค่ะไม่เคยขาดนะคะแล้วก็อย่างฟิลเลอร์นี่คืออะไรยุบก็คอยตามเติมเลยจะไม่ปล่อยให้มันแบบว่าโบไปก่อนเห็นนิดเดียวจัดเลย
โอ้โห ทั้งวันก็นั่งส่องกระจกอย่างโอ้มาแล้วหนึ่งรูวิ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอโอ้แม่เจ้าเยอะนะเธอ
สอง <laughs> ใช่ใช่โอ้แปลว่าการหนักกับเรื่องนี้เยอะอยู่ค่ะคือมีขีดนิดนิดนึงแป๋วจัดการแล้วแป๋วจะไม่ปล่อยมันเลยอะค่ะแล้วก็ช่วงที่แป๋ว น้ำหนักเยอะๆเราก็จะมีไขมันเนาะ
อืม
โครงสร้างของเราตรงนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมๆเพราะว่าไขมันมันจะตกๆห้อยๆ
ไม่ต้องหรอกมองมาทางนี้ก็ได้
<laughs> ไหนอาจารย์แล้วก
นี่เวลาเดินนี่ก็ระเทือนไม่ได้เลยนะ
ทำไมคะ
หน้าเหมือนหมาบูลด็อก ไม่เชื่อแป๋วลองดูใกล้ๆสิหน้าฉันนะ อืมอืม
มา
ตอนนี้ออกทีวีไม่โขลกน้ำพริกเลยถ้าโขลกเสร็จ
ทำไมคะ
โอ้ตายแล้วกลัวแก้มหลุดออกมาในครกมากเลยกุ้มใจจริงๆเลยเธอทำยังไงแก้มเธอหายอะแป๋ว
คำ Vaser ค่ะ เวเขาเรียก
เลเซอร์
Vaser มันเป็นการดูดไขมันโดยที่แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเอาไขมันที่มันเป็นส่วนเกินเนี้ยค่ะออกไปหมดเลย
อ๋อเหรอ คือเอาเข็มจิ้มเข้าไปแล้วดูดออกมาเลยเหรอโอ้แม่เจ้าแล้วเกิดดูดแรงหน่อยสมองสมองไหลออกไปด้วยทำไงล่ะตื่นมาโง่ไปเลยทำไงจริงเหรอปลอดภัยเปล่าแป๋ว
ดูดดูด แต่ ก็ เออเวลาจะเลือกนี่นะไอ้เรื่องปลอดภัยเนี่ยเราก็ต้องพยายามเลือกให้ดีที่สุดอะ คือเราตอบไม่ได้ค่ะตอบไม่ได้
กล้าถามเพราะเป็นคนที่ไม่เคยทำศัลยกรรมอะไรที่เธอพูดฉันก็ถามในฐานะที่คุณคนทั่วไปอยากทำนะทุกคนอยากสวยแต่กลัว
อ่า อ่า เวลาเลือกหมอเนี่ยแบบว่าเราก็ต้องเลือกให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะเลือกได้เนาะดูจากประวัติดูจากความไว้ใจทุกอย่างเลยแล้วเวลาทำก็หลับไปให้สบายค่ะเพราะจริงๆเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้าย
หลับให้สบายคือตายไปหรอคะ
<laughs> คือเราก็ไม่รู้ว่า
เขาวางยาสลบ
เออเราเราก็ไม่รู้จริงๆเอาจริงๆเลยนะสารภาพเราก็เราก็คิดว่าเดี๋ยวฉันตื่นมาจะสวยอะแต่หลายๆก็ไม่ได้ตื่น
วางยาสลบด้วยการดมเข้าไปหรือว่าฉีดเข้าไปปุ๊บหลับเลย
ของแป๋วนี่เป็นกินค่ะคือไอ้เคสอย่างเงี้ยเขาเรียกเคสเล็กกินหลับ
กินยาอ๋อกินยากล่อมประสาทให้หลับ
หลับไปเลยค่ะแล้วเราก็ตื่นมาแล้วก็ก็ก็พันพันหน้าก็ขำๆก็กลับบ้านไปอยู่อย่างนั้นนะอาทิตย์หนึ่ง
โอ้โหแล้วกินอะไรได้ไหมตอนอาทิตย์หนึ่ง
ทำทำตัวปกติเลยค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะแล้วมันก็ยุบไปยุบไปเสร็จแล้วก็กลับมาดูแลน้ำหนักเพราะถ้าเกิดว่าเราเอาไขมันออกแล้วแล้วถ้าเราไม่ดูแลน้ำหนักมันก็
ตัวอ้วนแต่หน้าเล็ก
ถูกต้อง
มันก็จะยัดกลับเข้าไปใหม่อีก
ใช่เราก็ต้องปรับน้ำหนักให้ balance แล้วหลังจากนั้นก็ต้องต้องต้องคอยเติมสิ่งที่อยู่บนใบหน้าค่ะแล้วเลเซอร์ก็จะทุกๆสามอาทิตย์ต่อเนื่องกันไปจากวันนี้ไปทั้งชีวิต
โอ้โหกรรมเวรจังเลย แป๋วค่ะมีคนเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้พักหลังเธอจะติดผมมามากเพราะว่าเธอถลกหน้าผากเยอะมากเลยเรื่องจริงหรือเปล่าเขาบอกตรงนี้เป็นรอยรอยเย็บเหมือนมัมมี่ผีดิบเลยเป็นตีนตะขาบเลยยายแป๋วปิดลมมาแล้วอายาอะไรอย่างเงี้ยไม่จริงเหรอ
ฮะ อ๋อ ไม่ใช่ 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 ไม่มีอะไรคือหน้าหน้าเป็นสามเหลี่ยมค่ะหน้าเนี่ยเป็นทรงเพชรเห็นไหมคะมันเป็นสามเหลี่ยมค่ะ
เปิดเซ โอ้แป๋ว แป๋วแป๋วเปิดหน้าผากแล้วเอ็กนะ
ไหนคะไหนขอดูกล้อง
แล้วเราเธอจะยืดหน้าอกเราทำเอ็กหน่อยสิคะ เอาตายแล้วเอาเอาสิอ้ายตายแล้วนี่เธอโอเคนะปฏิทินปฏิทินเล่าเที่ยวหน้าฉันว่าเธอยังพอโอเคอยู่นะ
ปฏิทินเล่าเหรอ
แอปเที่ยวนะแป๋วคาแล้วปากของเธอเนี่ยสวยไม่มีรอยย่นเลยเธอเธอผ่าปากใหม่เหรอคะหรือไง
ฟิลเลอร์อย่างเดียวค่ะ
อ๋อฉีดเข้าไปให้มันดูแบบเต็มเต็มตรงนี้
เอาแต่แต่ว่ามันไม่ได้ริมปากนะคะแบบจะฉีดเนี่ยร่องแก้มอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
คือจุดหลักๆแต่ถ้าเป็นในปากไม่ยังไม่กล้าฉีดคือมันมันเจ็บไม่กล้ายังไม่กล้า
เออมันแรงมากอันนั้นไม่ไหวนะคะ
มันเจ็บใช่
แป๋วค่ะถามจริงๆนะคะในฐานะที่แบบเราเพื่อนซีกัน
ค่ะ
เธอมีความสุขเหรอ ที่เธอต้องดูแลให้ตัวเองสวยกินมากก็ไม่ได้เดี๋ยวก็ไปเจ็บตัวเดี๋ยวก็ไปฉีดตรงนู้นตำตรงนี้มันดูแบบต้องทรมานตัวเองมากกับความสุขเวลาตัวเองส่องกระจก
อือ สุด เออ เออ
คุ้มกันไหมแป๋ว
เฮ้ยแต่มีความสุขนะแต่มีความรู้สึกว่าเราอะโชคดีจังเลยที่เราเกิดมาในยุคปัจจุบันแล้วเทคโนโลยีคุณหมอเก่งมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยตลอดเวลาให้เราได้ดูแลตัวเองแบบ happy นะ
ยายแป๋วแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเธอหมดเวลาไม่มีเงินที่จะไปฉีดไปทำแล้วหน้าจะเหี่ยวเธอจะรับตัวเองได้แล้วแป๋วเธอจะเป็นโรคประสาทไหมอะ
ค่ะ ก็ปล่อยมัน ก็ปล่อยมันถ้าถึงตอนนั้นก็ปล่อยมันแต่แป๋วมีความตั้งใจว่าแป๋วยอมรับความแก่ได้นะแต่ว่าแป๋วอยากจะไม่ไม่อยากยับเยินอ่ะอาจารย์ขาคืออยากตายตึงๆอ่ะ
เออ
ได้ป่ะตายตึง
เออค่ะโอเคค่ะตายตอนตึงค่ะ
แต่ตายตึงค่ะเออตึงแล้ว
แต่แต่เดียนคงกลับไปตึงไม่ได้แล้วเพราะว่าหมอไม่รับเย็บแล้วค่ะตอนนี้มันหย่อนเกินไปแล้วแป๋วค่าใช้จ่ายเพื่อความสวยความงามของเธอได้ข่าวเธอจ่ายเงินค่าทำสวยเดือนหนึ่งไม่ไม่แพ้ซุปตาทั้งหลายแหล่เลย
ก
หลายหมื่นเป็นแสนไหมบางเดือน
็ บางชุดถ้าถ้าจัดหนักก็แตะแสนเหมือนกันไอชุดแตะแสนเนี่ยมันก็นานๆทีแต่ว่าไอชุดต่อเนื่องแต่ละเดือนอย่างเช่นเลเซอร์เนี่ยเราก็ลงคอร์สประจำไว้เพราะเราต้องทำทุกสามอาทิตย์ใช่ไหม
แล้วก็โบท็อกอีก
โบท็อกฟิลเลอร์พวกนี้มันต่อเนื่อง
ทีหนึ่งก็สามสี่หมื่นทุกครั้งเลยใช่ไหม
ก็เยอะอ่ะ ก็เยอะอยู่
มันก็ต้องเลือกโบท็อกของของประเทศดีๆใช้โบท็อกกระจอกกระจอกเดี๋ยวเธอก็มีผลอีก
ไม่เป็นไรเยอะก็เยอะ เอ อ เดี๋ยวเสี่ยงอีกใช
โอ้ตายแล้ว
่ <laughs> อาจารย์ขามันมีมันเป่าถือคติว่างี้ขนาดศพเขายังต้องแต่งให้หน้าให้สวยแล้วเรายังเป็นๆอยู่ก็นิดนึง
เออเรายังไม่เป็นศพนะคะแต่ยังไงก็ตามแป๋วแป๋วโชคดีแป๋วมีงานแป๋วพอมีสตังค์
<laughs> อ่า
แต่คนบางคนที่เขาไม่มีเงินมากแต่เขาอยากสวยแล้วเขาเป็นทุกข์แป๋วให้คำแนะนำหน่อยสิคะว่าทำเท่าที่ทำได้ไหมหรือยังไง
โอ้ <coughs> ค่ะไอ้เรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยนะคะเคล็ดลับที่ที่ทำให้เราออกมาดีที่สุดก็คือเราต้องอยู่ตรงความเหมาะสม เหมาะสมก็คือไม่ทำเยอะเกินไปอะค่ะเวลาเยอะเกินไปก็อยู่ในอาการติดเข็มก็พังพินาศไปอันนั้นเนี่ยไม่ถูกต้องและอีกมุมนึงก็คือที่จิตใจสมมุติว่าสตังค์ไม่มีแต่อยากไปทำมากแล้วก็ต้องดิ้นรนขวนขวายจนเป็นหนี้แล้วไปทำสุดท้ายเนี่ยจมูกโด่งแล้วเป็นทุกข์ก็ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยต้องวางอยู่บนความพอดีนะคะไม่ว่าจะเป็นสภาพจิตใจหรือการเลือกทำอะค่ะ
ดูคลิปไปแล้วเมื่อครู่แซ่บสะใจคุณผู้ชมทุกคนเลยใช่ไหม แต่ถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะติดตามรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบจัดเต็มไม่มีพลาดอัปเดตตลอดทั้งวันแล้วก็ง่ายมากคุณผู้ชมครับกดปุ่ม Subscribe ตรงนี้สิคุณผู้ชมรับรองว่าช่องสอง Star Max แซ่บสะใจคนไทยแน่นอนกดสิคุณผู้ชมกดเร็วๆกด กดเร็วๆ